สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่กับช่องFlacoกับเกม Sword Art Online Integral Factor อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผม Sword Art Online ได้มีการเปิดกาชาตัวละครพิเศษจากภาค
一緒に頑張ろう。
Alicization Rising Steel มาอีกครั้งนะครับ ซึ่งตัวละครนี้ทุกคนจะรู้จักกันดีที่สุดนั่นก็คือน้องอีดิสจากภาค Alicization Rising Steel นั่นเองครับผม นี่ครับ ซึ่งกาชาที่มาในวันนี้ครับเป็นวัน Happy Birthday ของน้องอีดิสนั่นเองวันที่ 4 กันยายน แถมกาชาวันเกิดของน้องอีดิสได้มีสกิลใหม่มาอีก 2 สกิลด้วยนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาเปิดกาชาหาเธอกันนะครับผม โดยผมมีงบเพชรอยู่ที่ผมดองไว้บ้างทั้งหมดเนี่ย 18,000 กว่าเพชร ซึ่งผมมั่นใจเลยว่าผมว่าต้องได้สกิลของน้องอีดิสแน่ เพราะว่าตาม step แต่ละ step เนี่ย คือ step สุดท้าย step ที่3จะได้สกิลของน้องอีดิสแน่ๆชัวร์และ1แต่ก่อนที่จะไปเปิดกาชานะผมต้องขอรีวิวตัวน้องสกิลใหม่ของอีดิส2อันนี้ก่อนนะครับ อันแรกนะครับผมเป็นสกิลสายดาบธาตุมืดของน้องอีดิสสร้าง damage ให้ศัตรูถึง 1,280% และ buff เพิ่มพลังโจมตี 20 ต่อ 1 stack โดย stack จะเพิ่มขึ้น 3 stack ทุกครั้งที่ใช้สกิลนี้ มีผลอยู่ถึง 20 วินาที ถือว่าสกิลนี้เป็นประโยชน์อย่างมากเลยครับ เพราะทุกครั้งที่เราใช้สกิลนั้น พลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แบบไม่มีวันหยุดเลย แต่สกิลนี้ยังไม่ได้มีหมดอยู่แค่นั้นนะครับผม เพราะว่าสกิลนี้เป็นสกิลของ Awake ด้วย ซึ่งสกิลของ Awake นะครับ เดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูครับ นี่ครับผม สกิลของ Awake ของน้องอีดิสนี้นะครับผม คือเพิ่ม 10 stack ให้กับตัวละครเราที่มี buff stack ติดอยู่ทั้งหมดเลยครับ ซึ่งสกิลนี้จะทำให้ตัวละครเรานั้นยิ่งตีแบบหนักขึ้นเรื่อยๆเลยครับ ต่อไปนะครับผมเป็นสกิลของ Ability ของ Edith นะครับ สกิลนี้จะแบ่งออกมาเป็น 2 แบบนะครับผม แบบแรกก็คือสร้าง damage 20%ธาตุมืดให้แก่ศัตรู ซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดผมเล่นสายดาบธาตุมืดเมื่อไหร่ปุ๊บสกิลนี้ถือว่ามีประโยชน์อย่างมากในการเพิ่ม damage สายธาตุมืดได้เลย ส่วนผลอย่างที่2นะครับผมจะสกิลนี้จะเพิ่มเอฟเฟกต์ตามขึ้นอยู่กับเราใส่สมสกิลอื่นด้วยนะครับ อันแรกนะครับเมื่อตัวละครเรามีสกิลอลิส1หรือมากกว่า จะช่วยเร่งค่า Awake ให้อีก 10 อย่างที่2นะครับเมื่อตัวละครเราส่งสกิลของเรนเดียฟานาติโอเบอร์คูลี่เดโซเบอร์เอเดียชีตาสกิลเหล่านี้ 1 หรือมากกว่านะครับจะช่วยเพิ่มค่า Critical Damage 15% แต่ถ้าใส่มี 2 สกิลขึ้นไปจะช่วยเพิ่ม Attack 30% ซึ่งสกิลเหล่านี้นะครับผมว่าไม่มีเลยสักคนเดียว ซึ่งหมายความว่าสกิลเนี่ยผมได้แค่ 20% จาก damage ธาตุมืดเท่านั้นเอง เพราะว่าน่าเสียดายนะครับเนี่ยว่าถ้าเกิดมีสกิลเหล่านี้มันจะช่วยเพิ่มพลังได้เต็มที่อย่างเต็มประสิทธิภาพเลย โอเคครับผมขอจบรีวิวไว้เท่านี้ก่อนนะครับถึงเวลาช่วงสำคัญแล้วในการเปิดกาชาวันเกิดของอีดิสกัน ซึ่งในการเปิดกาชาครั้งนี้ผมจะเปิดให้เต็มครบ step เลยเพราะว่ามีเพชรเยอะไม่ต้องห่วงเลยครับ ผมว่าหวังให้ได้มากเลย ถ้าเกิดจะโชคดีมากเปิดปุ๊บได้2สกิลอย่างเงี้ยถือว่าจะโชคดีสุดๆไปเลย มาครับเพื่อไม่เสียเวลาไปกันเลยครับ step ที่1กดมา 1,250 ครึ่งราคา แถมในการเปิดกาชาครั้งนี้มันมีโอกาสเพิ่ม skill 4 ดาวได้อีกเพิ่ม rate ให้อีก 2% โอ้โห โอ้ยโหลดนานจังเลย เฮ้ย โหลดนานนี้มีสิทธิ์ได้เปล่าวะเนี่ยแบบเนี้ย มาครับ skill แรกโอ้โหแมสไอ้นี่ผมขอข้ามไปเลยกันดูยังไงก็เกลืออยู่แล้ว เกลือเต็มๆ ดูง่ายมากเลยครับใน skill กาชาวันเกิดเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นดาบหรือเป็น ability มีสิทธิ์ลุ้นแต่ถ้าเป็นอาวุธอย่างเงี้ยผมข้ามไปเลยเพราะว่าดูยังไงก็ไม่น่าใช่ของอีดิสแล้วแหละ ว้าย นี่ทอง3 ดาวของซาจิ มาครับ skill ability มีสิทธิ์ได้ไหม1 2 3สีแดงมีเปลี่ยนเป้าไม่มี ซาจิอีกครั้ง มาต่อไปแมสโอ้โหข้ามเลยครับยงข้ามไปเลย ว้า2 ดาวไปเลยเกลือ มาครับ ability 4 ดาวของอีดิสไหม1 2 3เฮ้ย4เฮ้ยมีลุ้นแล้วมีลุ้นแล้วมาเปล่า ฟ้าเฮ้ยเอาเวกเหรอเดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ skill ของครั้งที่แล้ว ได้มาเรียบร้อย skill อะไรที่ผมได้มานี่ครับเป็น skill รอบที่แล้วที่ผมเปิดอีดิทมาแล้วไม่ได้นะครับผม skill ของ ability อย่างอันที่แล้วโอ้โหโชคดีสุดๆไปเลยได้มาแล้วได้ของเก่ามาด้วย ตอนนี้ก็เหลือแต่ skill อันใหม่ของอีดิทแล้ว อันนี้ก็คือ เกลือโอ้โหมีดอันนี้โยนข้ามไปเลยครับยังไงก็ถ้าไม่3 ดาวก็4 ดาวแล้ว3 ดาวแดงเกลือจ้า ครับ ability ได้ของอันใหม่ไหม1 2 3มีเปลี่ยนเปล่าไม่มี มาอันนี้โล่โอ้โหข้ามไปเลยครับอันนี้อย่างเกลือเลย โอ้ยได้โล่มาอย่างนี้ไม่เอาเราอยากได้ดาบ ดาบไม่ก็ ability อันใหม่เลย มาครับอันนี้ได้ ability มีหรือเปล่า1 2โอ้โหถุงเกลือระดับหนักเลยครับอันนี้ ได้เกลือโอเคครับรอบนี้โชคดีมากได้ skill อีดิทของอันเก่าอะครับผมซึ่งอันเก่าเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มค่า critical rate ให้ 30% เมื่อเราเลือดมากกว่าเหมือนเลือดเต็มนะครับผม ตัวอีกอย่างนึงคือซ้ำ damage เห็นธาตุมืดเพิ่มอีกและ skill เอาไว้นี่ก็เพิ่ม damage 3% เมื่อเราใช้สวิตช์นะครับ โอ้โหรอบนี้ถือว่าโชคดีอยู่นะครับได้ skill อันเก่าของอีดิทมาครับผมต่อไป step ที่2รอบนี้แบบราคาเต็มแต่ก็มีไอ้เพิ่ม rate ให้อีก 2% จะได้ไหมมารอบที่2มาโอ้โหธนูจบเลย ว้ายอยากได้ดาบของอีดิทน้อย3ดาว มาครับ ability จะได้ไหม1 2 3ผมมีเปลี่ยนเปล่าไม่มี โอ้น่าเสียดายต่อไปอันนี้ skill หอกโอ้โหข้ามไปเลยอย่างนี้1 2 3อ้าวเฮ้ย4 4หอกทองโอ้โหหลุด rate อ้าว skill mod ด้วย โอ้ใครเนี่ย โอ้โหได้ skill mod ของยูกิโอ้โห น่าเสียดายอ่ะถ้าเกิด skill หอกอะผมอยากได้ของซาจิมากกว่านะครับ โอ้ยแต่ก็มองโลกแง่ดีก็ถือว่าได้ skill ดีมาละกัน อันนี้2ดาว โอ้ย อยากได้ skill ของอีดิทดันหลุด rate ได้ skill mod มาซะงั้น อันนี้หอกเกลือหอกฟ้า เฮ้ยเฮ้ยทำไมหอกมันมาบ่อยจังเลยเนี่ยฮะรอบนี้ โอ้โหเกลือครับหอกเกลือ โอ้ยไอทีเราไม่ต้องการหอกนี้มากันจังเลยนะ skill ของดาบเลเปีย3ดาว ไม่มีเปลี่ยนด้วย มาโอ้โห skill match อันนี้ไปเลยกระบองไม่เอา โอ้ยได้2ดาวอันต่อไป ability ขอให้ได้ด้วยเถิด1 2โอ้โห ability เกลือ โอ้โห ได้ของยูกิ2ดาว ดาบเลเปียจะหลุดเลอีกไหมเนี่ยโอ้ไม่อันนี้เกลือหนักครับ เกลือเต็มเต็มต่อไปอันสุดท้าย โอ้โหแมทโยนทิ้งไปเลยครับอันนี้ โยนทิ้งรู้แล้วมันเป็นของเกลือ ว้าบนี่ โอ้โหรอบนี้ โชคจะว่าโชคดีแต่ว่าโชคร้ายอยู่นะแม่ได้ skill mod ของ ยูกิมา เป็นสายแทงธาตุแสงโอ้ยน่าเสียดายถ้าเกิดเป็นหอกซาเจียผมว่าจะดีใจมากเลยเพราะมันเพิ่ม damage ธาตุลมของผม มาครับต่อไป step สุดท้าย step ที่3รอบนี้ถือว่าการันตีได้ skill ของอีดิทมา1แล้ว แต่ก็ต้องลุ้นนะครับว่าเป็น skill อีดิทของอันใหม่หรืออันเก่าเพราะว่ามันจะรวมกันเลยซึ่งผมมีอันเก่าเต็มแล้ว2อันแต่อันใหม่ยังไม่มีเลย มาดูครับว่าได้ไหมปั๊บ เลเปียโยนทิ้งไปก่อนเลย3ดาวมีเปลี่ยนสีไหม ไม่มี ได้อสุนะ ต่อไป ability ว้าโอ้ยมีกระตุก ว่า4ดาวเฮ้ยไม่ใช่สิ3ดาวโทตกใจ มัวแต่ลุ้นจนดูผิดเลยเรา ฟ้าธนูโอ้โหไม่เอาเลยโยนทิ้ง โยนทิ้งไปเลยธนูไม่เอา ต่อไป ability มาไหม4ดาว 1 2 3ไม่มีโอ้ย เพราะว่าถ้าเกิดสีดาว ability อ่ะถ้าเป็นสีทองอ่ะก็มีสิทธิ์ลุ้นได้ skill ของ Edith ใหม่นะครับแต่ถ้าเป็นอันเก่าอ่ะก็จะขึ้นแบบ awake แบบเหมือนมียูขึ้นมาครับเมื่อกี้ ว้าได้หอก อันต่อไปโอ้โหอันนี้โยนทิ้งไปเลย อยากได้ตัว skill ของอีดิทอันใหม่มาหน่อยสิมาหน่อย ต่อไป skill ดาบมาครับ1 2เกลือโอ้ย ถ้าดาบเนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นได้เป็นของอีดิทล่ะ skill หอกครับอันนี้คงไม่ได้แล้วแหละแบบเนี้ย สงสัยว่าจะไม่ได้แฮะได้เป็นไอ้การันตีอีดิสนั่นอันที่10อันสุดท้ายนั่นน่ะ อันต่อไปดาบครับเอ้ยลุ้นมาว่าได้ไหม1 2 3 4เฮ้ยลุ้นแล้วลุ้นแล้วสีทอง ฟ้าเมียเวกด้วยมาอีดิทได้ yes ได้มาแล้วโอ้ย ลุ้นแทบตาย เพราะถ้ากับอันสุดท้ายนี่เป็นของอีดิทอันการันตีแล้วต้องลุ้นอันสุดท้ายว่าเป็นของใคร อันนี้เกลือ โอ้ยลุ้นอันสุดท้ายเป็นของอะไร ฟ้าไอ้ดาบไม่ใช่ ability โอ้ย โอ้โหได้ skill ดาบครับแล้วเป็นดาบใหม่หรือดาบเก่า ดูสิ ฟ้าอันใหม่ซ้ำ โอ้ยน่าเสียดายอันสุดท้ายถ้าได้เป็น skill ability อีกอันใหม่นะถือว่าครบเซตเลย โอ้โหได้มาแล้วครับ skill ของอีดิส วิ่งฟันอย่างเท่ โอเคครับตอนถือว่ามองในแง่ดีการใช้ไว้ up skill เนี่ยถือว่า ได้ skill ซ้ำมา up skill ปลด limit ละกัน โอ้ย ก็ดีใจอยู่นะที่ได้ skill อีดิสอันใหม่ที่เป็นดาบอะแต่ ability ผมก็อยากได้นะเพราะว่า จะว่าไงเดี๋ยวคือ skill ability อันใหม่ของอีดิสอะถึงแม้แต่ผมจะมี skill เหล่าตัวละครนะแต่ก็ยังมีแบบเพิ่ม damage ให้กับธาตุมืดอะอย่างน้อยก็เพิ่มความแรงให้กับอีดิสได้อะ เอาวะอย่างน้อยถ้าอยากได้ก็ต้องเปิดเอาทั้งนั้นอะ มาครับผมมันรอบนี้ผมจะขอเปิดอีกรอบนึงดูซิว่ารอบนี้จะได้อีดิสอันใหม่ไหม มาเลยครับรอบแรกจะได้ไหม ฟ้าขวานด้วยไม่เอา สองอ่ะเอาสี่ด้วยโอ้โห มาถึงก็ทองเลยเอ้าเอาเวกอีก ดีอย่างนี้ออกมาทันทีเลยนะโอ้ของรีฟามีแล้ว มาครับ skill ดาบ 2 3 3แดงไม่ใช่ โอ้ย ดาบแดงคิริโตะ skill โล่โอ้โหอันนี้โยนทิ้งไปเลย โอ้ยไม่เอา โยนทิ้งไปเลย อังโกะมาโอ้ย มาครับ ability มาขอ ability ใหม่ด้วยเถิด โอ้โหเกลือครับสีฟ้า ว้าย แต่มันโอกาสได้ก็ยากอยู่เหมือนกันนะเพราะว่า skill ใหม่มาแท้ ถ้าอยากได้ skill ใหม่ ability นั้นแต่ว่าอันเก่ามีแล้วอีก3อันเท่ากับผมต้องติด1ใน4นั่นน่ะโอกาส1ต่อ3มันยากอยู่เหมือนกัน เมื่อกี้ก็เกลืออันเนี้ย ปั๊บโอ้โหแดงแป๊ดเลยจ้า ไม่เปลี่ยนด้วย เฮ้ยมาหน่อยเถิดขอร้อง1 2 3 4เฮ้ยลุ้นแล้วลุ้นอันใหม่ไหม อ้าโอ้ยเอาเวกแบบนี้ของใคร โอ้โหของอีดิส3จ้าโอ้ยน่าเสียดาย โอ้ยอุตส่าห์ลุ้นนะเนี่ยเมื่อกี้ถ้าเกิดได้เป็นของอันใหม่ที่ผมก็จบคลิปได้ไวเลยโอ้โห ตัดจบคลิปแบบครบเซตเลยนะเนี่ย มาครับ ability ของมาอีกมาอีกมาอีกเถอะ3แดง เฮ้ยมีเปลี่ยนเปล่า ไม่มีโธ่ อีก2อันต้องลุ้นแล้วโอ้ย ability อีกครั้งหนึ่งมาครับมันต้องมาแล้ว1โอ้โหเกลือครับจบเลย โอ้ยมาอันสุดท้ายครับ โอ้โหแมทโยนทิ้งจบแล้ว อ้ายไม่ โอ้โห น่าเสียดายโอ้อุตส่าห์ได้ skill 2ทองนะแต่อัน ability น่ะน่าเสียดายอ่ะไม่ใช่ edit ของอันใหม่อ่ะ มาครับไม่เป็นไรยังเหลืออีก2 step อย่างนี้ว่าต้องได้แล้วครั้งต่อไปก็ต้องได้อีกมาครับ step ที่2 2,500 ไป มาครับจะได้ไหม1 2โอ้โหฟ้าเต็มเต็ม สีฟ้า โอ้โหโล่โยนไปเลย ขอโยนโล่ทิ้งครับ จะว่าไปโล่สีดาวนี่แทบไม่ค่อยมีมาใหม่เรียบร้อยแล้วมันเหมือนไม่มีคนใช้เลยใช่ป่ะ มาขวานโอ้ขวานแดงโยนทิ้งครับ ขอโยนทิ้งนะครับ มีดโอ้โหมีด3ดาว แม่จะดีมากถ้าเป็น4ดาวนี่ฮาเลย แดงไปจ้าสีแดง เอาเกลือแดงไปกิน โล่โอ้โหโยนทิ้ง ว้ายไม่มี4ดาวเลย รอบนี้อย่าเกลือนะขอร้องมาเลยเอ้ยมาแล้ว ability จะได้ไหม1 2จบ เฮ้ย ทำไมมันมายากมาเย็นเนี่ยฮะเอา แค่ skill ใหม่อันเดียวมาให้หน่อยเถอะ1โอ้โห ability นี้ก็เกลือฟ้าอีกแล้ว2ถุง มาครับหอกโอ้โหโยนทิ้งไม่ได้หอกวัดมาแล้ว โอ้ยเกลือครับเกลือ มา ability มาไหม มาไหมมาแล้วครับมาแบบเกลืออือหือมาแบบฟ้าเต็มๆ โอ้ย ต่อไปอันนี้มาโยนทิ้ง โอ้ยรอบนี้จะได้เกลือล้วนแล้วแบบเนี้ย โอ้โห ได้เกลือครับโอ้ย เออดาบอันนี้มีสิทธิ์ลุ้นป่ะเนี่ยได้ไหม ขอได้โอ้สามแดงโอ้ยอดแล้ว ว้าเกลือครับท่านผู้ชม ไม่เกลือรอบนี้โอ้โหไม่มีสีทอง โอ้ยมาครับรอบสุดท้าย step ที่3รอบนี้การันตีอีดิทอันหนึ่งแล้วรอบการันตีนี่ขอให้ได้อีดิทอันใหม่ด้วยเถอะที่เป็น ability เนี่ย มาครับดูซิจะได้ไหมไป มาฮะอันแรก ability 1 2โอ้โห3มา ability มาอีกครั้งหนึ่ง ขอ3ไม่มีเปลี่ยนสีไหม ไม่มี โอ้ยอันนี้ธนู1 2 3โอ้โหไม่มีครับผม ไม่มีสีดาวแถมมาให้ครับรอบนี้ ability ขอร้องละมาที 1เอ้ยค้างโอ้โหค้างแบบเกลือเลย รอบนี้สงสัยได้รอบการันตีป่ะเนี่ยมาครับ ability อีก โอ้โหเกลืออีกแล้ว ว้ายมายากมาเย็นจริง มาครับ skill ดาบ หนึ่ง โอ้โหอันนี้ก็ดาบเกลือครับ เกลือเค็มปลาแรมปลาแรม โอ้โหอันนี้ก็ skill แมทโยนทิ้งเลยอันนี้ไม่เอา ว้าย มาครับ skill ดาบอันนี้ มีไหมไม่มีโถ โอ้ยไม่มี skill ดินมาเลยสงสัยได้รอบการันตีแน่ มาครับ skill หอกโอ้โห โอ้โหเกลือเต็มเต็ม มาอีก2อันสุดท้ายปั๊บ ability มาไหม หนึ่งโอ้โหจบแล้ว จบแล้ว อันสุดท้ายเป็นของอีดิทแล้ว สาธุขอเป็นอีดิท ability อีดิท ability ฟาร์ม ability แล้วมาแล้วมาแล้ว ขอ skill ใหม่ skill ใหม่มาไหมมาไหมมา ปั๊บเอ้ยโอ้ยเอาไว้แบบนี้ชัดแล้วอันเก่าครับโอ้ยน่าเสียดาย โอ้ยรอบสุดท้ายน่าเสียดายมากได้เป็นของอันเก่าอีกแล้วโอ้ย น่าเสียดายมาก เอาวะอย่างน้อยก็ใช้เป็นการปลด limit ละกันมองโลกแง่ดีไว้ โอเคครับผมรอบนี้ผมเปิดมา2รอบแล้วนี่คือผลที่ได้ครับผม ปั๊บนี่กดรับให้หมด ดูครับนี่ที่ผมปลด limit นะครับ นี่รีฟ้าขวานปลดไป1 skill เก่าอันนี้ปลดไป2ครับ skill ดาบใหม่ปลด limit ไป1โอเคครับผมนี่คือผลที่ได้ครับและที่เหลือก็กลายเป็นเศษหินเกลือซะไว้อัพปลด limit แทน โอเคครับมาเดี๋ยวผมตอนนี้ในเมื่อได้ skill มาผมต้องขอลองใช้มาสักเพื่อโชว์ตัวมาหน่อยสิอุตส่าห์ได้มาทั้งที ครับเปลี่ยนดาบของคิโตะเป็นนี่ ดาบของอีดิส ครับมาดูหน่อยสิผลมันจะเป็นยังไง นี่ skill อันเก่าจะเป็นแบบพุ่งนะครับมีเอฟเฟกต์เป็นเหมือนกับหมึกด้วย หมึกดำๆถือว่าดูดีมากครับอันนี้ อ๋อเป็น skill ฟัน2ฉับครับผมแล้วก็ฟันแบบซ้ายขวา แต่น่าเสียดายนะถ้าเกิดฟันอย่างเงี้ยน่าจะเพิ่มเอฟเฟกต์แบบที่แบบเหมือนหมึก หยดหมึกเหมือนกับ skill ของอีดิทเมื่อกี้นั่นน่ะจะดูดีมากเลยครับผม โอเคครับเป็นไงครับทุกคนกับการเปิดกาชาครั้งนี้ของผมและรอบนี้ถือว่าเรียกว่าโชคดีก็เกือบโชคดีนะอุตส่าห์ได้สกิลอีดิธมาหลายครั้งมาปลด limit แต่โชคร้ายคือได้สกิลไม่ครบเซตเท่านั้นเอง ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบด้วยนะครับผมเพื่อมันมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ
これからどうする？
แล้วก็เหมือนเดิมนะครับก่อนจากกันไปก็ช่วยกันฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปอัพสกิลของอีดิธกันแล้วก็จัดเซตของดาบมืดมานะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ